สวัสดีครับทุกท่าน ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับ มารีวิวนะครับ ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าเจ้า MacBook เนี่ย ตัวเครื่องของมันเนี่ยไอ้ ยู เอส บี Type A นะครับ ที่เราใช้กันทั่วไปเนี่ย มันไม่มีนะครับ ที่แถมมาให้ก็เป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C เลย เห็นไหมครับ ก็ผมว่าบางท่านก็น่าจะเคยเจอปัญหาบ้างแหละว่า อยู่ๆมีคนจะขอ Copy ไฟล์นะครับ หรือว่าจะชาร์จมือถือจากไอ้ MacBook เนี่ย มันทำไม่ได้ ซึ่งมันเป็นปัญหามากๆ ที่ทำไม่ได้เพราะอะไรนะฮะสายชาร์จ Apple นะครับ รูพอร์ตที่ให้มาคือ Type A นะครับ ซึ่งเราก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ หรือ ยู เอส บี แบบนี้ เออ ยู เอส บี แบบนี้สมมุติว่าได้แต่หัวแบบนี้มา นี่เราก็ทำอะไรไม่ได้เช่นกันนะครับ ก็อุปกรณ์ที่ผมจะมารีวิวก็คือเจ้าตัวนี้ อันนี้นะฮะผมใส่ไว้ในกระเป๋าตังค์เลยนะครับ เผื่อฉุกเฉิน เปิดให้ดูแฟบเดี๋ยวนะครับ ถือกล้องถ่ายเอง <laughs> อันนี้ผมจะใส่ไว้ในกระเป๋าตังค์เลย นี่มันคืออุปกรณ์ตัวนี้ ผมซื้อมารู้สึกว่าตัวละห้าบาทมั้งครับ มันคือตัวนี้นะครับ ตัวละห้าบาท แต่มีประโยชน์มากๆ ใส่ในกระเป๋าตังค์ได้เลย ก็สำหรับวิธีการใช้งานก็ง่ายมากๆเลยนะครับ เราก็แค่เอาไอ้ตัวเนี้ยเสียบเข้าไปในรูแบบนี้เลย นี่ นี่ตอนนี้ของเราก็เป็น Type C เรียบร้อยแล้ว หรือว่าจะเป็นสายชาร์จนะครับ สายชาร์จก็เหมือนกัน ก็คือเสียบเข้าไปอย่างนี้เลย นี่นะครับ เดี๋ยวเราทดสอบใช้งานกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ยู เอส บี เนาะ นี่ เสียบเข้าไปปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกัน ก็เดี๋ยวเราลองมาทดสอบกับ MacBook กันนะครับ อันนี้เป็นผมเชื่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นจาก A เป็น C นะครับ เราลองเสียบเข้าไปเลยปั๊บ ขึ้นไหม นี่ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ใช้งานได้เลย นี่นะครับ ทีนี้ก็หมดปัญหานะครับ เรื่องการเชื่อมต่อนี่ครับ ก็เก็บใส่กระเป๋าตังค์ได้เลยนะครับ ง่ายๆ เท่านี้เอง นี่ ใส่กระเป๋าตังค์เรียบแบนนะครับ อันละห้าบาท จากเว็บ Shopee มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ